สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับนะครับนะครับวันนี้วันอะไรนะวันนี้วันวันอังคารหรือวันพุธวันนี้วันพุธเนาะถูกไหม วันนี้วันพุธนะครับก็ทักทายทุกคนเนาะอ่ะนะครับวันนี้วันพระ วันพระนั้นเมื่อคืนฝันดีนะครับแล้วก็นะครับวันนี้เรามาคุยความฝันกันนะครับแล้วก็ใครที่นะครับรอโชควันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ งวดต่อไปในลอตเตอรี่นะครับรางวัลรัฐบาลไทยเขาออกวันที่สิบเจ็ดนะครับมกราเนาะใครรอโชคกับอาจารย์อยู่เนาะนะครับ นะครับพิมพ์คำว่ารอเร็วนะครับใครรอโชคกับอาจารย์อยู่เนาะนะครับ ใครรอโชคกับอาจารย์อยู่เร็วนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะวันนี้จะมาเล่าความฝันให้กันเนาะนะครับนะครับใครที่กดแชร์เนาะนะครับให้เปิดสาธารณะด้วยเนาะนะครับอ่ะใครบางคนไม่เห็นนะเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยบางทีนะบางคนเนี่ยไม่เห็นไลฟ์สดเวลาอาจารย์ต้นก็คือไลฟ์สดนะนะครับ อ่ะนะครับกดไลค์แชร์ด้วยจ้านะครับ เมื่อคืนฝันดีนะครับเมื่อคืนฝันดีมากๆแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันพระนะครับอาจารย์ต้นก็ไหว้องค์แม่ขอพรขอโชคแล้วเนาะแล้วก็แปลกมากๆครับผมจุดธูปขอเลขเนี่ยนะครับขอโชคให้ลูกศิษย์นี่แหละนะครับนะครับใครที่ไม่ได้โชคงวดที่แล้วนะไม่เป็นไรครับงวดนี้ผมให้ก่อนเลยนะครับผมให้จริงผมให้ก่อนนะครับแล้วก็นะครับกดติดตามเพจอาจารย์ต้นเนาะนะครับใครยังไม่เห็นครับงวดที่แล้วใครพลาดบ้างนะครับใครไม่ได้สองแปดบ้าง งวดที่แล้วใครไม่ได้สองแปดบ้างนะครับแล้วก็ติดตามอาจารย์นะนะครับแล้วก็ผมบอกแล้วว่าผมให้ก่อนนะบางคนไม่เห็นครับ บางคนไม่เห็นนะครับแล้วก็บอกว่าเสียดายมากๆอาจารย์ต้นงวดที่แล้วอาจารย์ต้นฝันบอกว่าแล้วก็ผมก็ฝันอีกครับผมฝันนะครับผมฝันว่าได้จับปลา ผมฝันว่าได้จับปลานะครับแล้วก็เลยจุดธูปอธิษฐานนะครับขอโชควันนี้วันพระพอดีนะครับวันนี้วันพระเนาะก็เพิ่งสวดมนต์เสร็จนะครับแล้วก็มาคุยกับนะครับลูกศิษย์ทุกๆคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนเนาะนะครับใครที่ติดตามอาจารย์ต้นกดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะนะครับอ่ะใครไม่ได้งวดที่แล้วนะครับนะครับใครไม่ได้งวดที่แล้วนะครับใครไม่ได้งวดที่แล้วนะครับไม่เป็นไรครับวันนี้รอดูนะวันนี้รอดูครับนะครับแล้วไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับนะครับเลขท้ายตัวนี้ไปซื้อไว้เลยแล้วผมให้ตัวนี้นะครับไปซื้อไว้นะครับ นะครับผมบอกเลยว่านะครับใครไม่เห็นคลิปนี้นะครับนะครับผมบอกเลยว่านะครับจะพลาดโอกาสเนาะไม่ใช่ว่าอาจารย์ต้นไม่เห็นนะครับไลฟ์สดทีไรนี้ไม่เห็นสักทีคุณต้องกดติดตามนะครับนะครับอ่ะผมให้ดูนะ งวดที่แล้วผมให้สองแปดนะครับผมให้ตัวนี้นะครับแล้วทุกคนบางคนพลาดโอกาสเนาะ ไหนวะ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่านะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะนะครับให้เป็นแนวทางนะชอบไม่ชอบก็ช่างงวดที่แล้วผมให้สองแปดวันนี้ผมฝันอีกผมฝันว่าได้จับปลานะครับใครรออยู่เนาะกดแชร์ให้ด้วยเนาะนะครับใครติดตามอาจารย์ต้นขอให้มีโชคนะครับวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับขอให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ผมก็ไปซื้อแล้วครับนะครับ นะครับผมให้ดูเลย ครับ นะครับนะครับผมให้ดูเลยครับผมให้ดูนะ ผมไม่รู้นะครับผมไปซื้ออีกนะครับ ครับ นะครับนะครับผมไปซื้อแล้วเนาะนะครับกดแชร์นะครับนะครับบางคนไม่กดติดตามครับมันจะไม่ขึ้นนะนะครับ อ่านะครับเมื่อคืนฝันดีเมื่อคืนใครฝันดีบ้างเนาะนะครับ ผมให้ไปซื้อนะครับ ครับ นี่ครับ อ่านะครับ อ่าเห็นไหม อ่าขอให้โชคดีทุกๆคนเนาะ อ่านะครับกดติดตามนะครับบางคนไม่กดติดตามนะครับนะครับไม่กดแชร์นะนะครับเวลากดแชร์เนาะมันจะขึ้นมันจะแจ้งเตือนนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรวยอ่าครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่บ้างนะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนะครับงวดที่แล้วพลาดเนาะนะครับลืมนะครับลืมเลยนะครับ นะครับโอเคจ้านะครับอ่ะขอให้โชคดีเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าผมได้ก็คือตัวไหนเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะนะครับ ครับ ก็นะครับกดติดตามเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูนะวันนี้วันพระนะครับพอดีเนาะวันนี้วันพระก็เลยมาไหว้ขอพรองค์แม่เนาะ นะครับ ขอพรองค์แม่เนาะ ผมหยิบได้คือตัวนี้ครับ นะครับ ปกติธูปมันจะมานะครับธูปมันจะมาหมดเลยนะครับเลขไม่ชัดมันชัดแค่ตัวเดียวครับนี่ครับ ผมนะครับผมฝันว่าได้จับปลาแปดห้าห้าแปดนะครับ แปดห้าห้าแปดนะครับ เห็นไหม นะครับ ผมจุดได้ตัวนี้นะครับแล้วก็นะครับผมก็เสี่ยงปิงปองนะครับผมได้นะครับอยู่สองตัวนี้นะครับ นะครับ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ครับ อะไรนะ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับเป็นแนวทางนะนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ กดแชร์ด้วยเนาะนะครับนะครับกดแชร์เปิดสาธารณะด้วยเนาะนะครับใครที่เข้ามาดูนะครับแล้วพลาดงวดที่แล้วสองแปดนะนะครับงวดนี้ผมฟันนะครับนะครับแปดห้านะครับแปดห้าแปดหนึ่งเก้าห้าหกห้าครับ นะครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นะครับแล้วก็ที่ผมให้นะนะครับดูครับ ไม่ต้องนะครับเอาแค่นี้พอนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญให้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถือว่าเป็นของขวัญให้เนาะนะครับ นะครับกดแชร์ด้วยเนาะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ เออ จ้าจ้านะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนะครับผมได้แปดห้านะครับ ไม่รู้ครับฝันว่าได้จับปลาคนโบราณโบราณเขาบอกว่าปลาก็คือแปดมือก็คือห้า แปดห้าห้าแปดครับแปดห้าห้าแปดนะ ถูกไหมนะครับ นะครับ นะครับบางคนครับเวลาผมไลฟ์สดนี้ไม่เห็นเลยนะครับอาจารย์ต้นทำไมไม่เห็นนะครับนะครับนี่ครับผมได้ตัวนี้ครับ นี่ครับถ้าเรียงกันนะนะครับถ้าเรียงกันนะครับถ้าเรียงกันผมจะเรียงอย่างนี้ครับนะครับนะครับสี่ตัวนะครับนะครับ นะครับอย่างนี้ครับนะครับเก้าห้านะครับเก้าห้าแปดนะครับนะครับเก้าห้าแปด นะครับเห็นไหมห้าแปดนะครับ ห้าแปดนะครับ ห้าแปดแปดหนึ่งครับนะครับแปดหนึ่งนะ นะครับแปดหนึ่งกับแปดเจ็ดตัวเดียวกันครับ อ่านะครับ ถูกไหม ไม่รู้นะนะครับ กดแชร์ด้วยเนาะนะครับคนที่พลาดงวดที่แล้วครับสองแปดนะนะครับไม่เป็นไรครับนะครับงวดนี้นะครับนะครับขอให้โชคดีเนาะ นะครับผมให้ดูเลยนะครับ นะครับให้ดูเลยนะครับ นะครับ ผมชอบนะ นะครับผมเชื่อผมขอองค์แม่นะครับฟังไว้นะครับขอองค์แม่สาริกาวิดำนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมขอให้ลูกศิษย์อาจารย์ต้นได้รางวัลที่หนึ่งนะครับขอให้มีโชคมีชัยทุกๆคนเนาะนะครับ ถูกไหม นะครับ ก็เหมือนกับงวดที่แล้วนะครับผมให้สองแปดงวดนี้ก็มีแปดครับ นะครับขอให้ปังๆนะครับอ่าขอให้ปังๆนะครับขอให้ปังๆนะครับ เห็นไหมผมให้จริงไหมสองแปดงวดที่แล้วนะครับ ผมให้จริงไหม ผมให้สองแปดงวดที่แล้วจริงไหม แล้วงวดนี้นะครับผมไม่รู้นะว่าชอบไม่ชอบนะครับงวดนี้ผมไม่รู้ว่าชอบไม่ชอบนะครับบางคนบอกว่าไม่ชอบ ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมให้เป็นผมให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับอีกงวดหนึ่งนะครับ อ่ะใครที่ศรัทธาองค์แม่เหมือนอาจารย์ต้นนะครับอาจารย์ กระโดดลอยตัวเลยค่ะ <laughs> นะครับผมดีใจนะผมดีใจที่หลายๆคนครับคือก็คือผมดีใจที่หลายๆคนคือก็คือ นะครับผมขอนั่งคุยแบบนี้แหละนะครับผมขอนั่งคุยแบบนี้แหละนะครับง่ายนะเลขงวดนี้นะครับ นะครับเป็นแนวทางนะมีแค่สองใบนี้ครับ ครับมีแค่ นี่ครับ กดแชร์เนาะนะครับกดแชร์ด้วยครับอ่าใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์หน่อยเนาะนะครับนะครับโอเคนะครับ นะครับ อ่านะครับ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับชุดสามนะครับชุดนี้ก็คือสี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกนะครับผมให้ดูนะครับเนี่ยนะครับมีสองชุดนี้นะครับ นะครับ นะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปหานะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขมันจะสลับกันครับมันจะมานะครับนะครับห้าสี่หกแต่ว่าผมให้สี่ห้าหก นะครับ นะครับ ครับ อ่ะกดแชร์ด้วยนะครับ อะไรนะ นะครับเห็นไหมนะครับ ถ้าตัวที่ผมชอบ นี่ครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะนะครับนะครับ แล้วแต่ความเชื่อครับนะครับอ่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้านะครับ ได้ทั้งปีจ้านะครับ นะครับไม่รู้ว่าชอบไหมงวดที่แล้วผมก็ฟันนะครับ ฝันว่าขึ้นที่สูงนะครับ อ่านะครับหกศูนย์ห้านะครับหกศูนย์ห้านะครับสองหนึ่งแปดนะครับนะครับมาเลยครับหนึ่งแปดก็มีครับหนึ่งแปดก็มีนะครับ นะครับมีหมดเลยนะครับนี่ครับ นิกกี้เอาปากกามาให้จันหน่อยดิปากกาเขียวก็ได้ปากกาดำก็ได้นี่ถุงน่ะ เอิร์ธ ฝันว่าปิงกัดขานะครับนะครับปิงกัดขานะครับก็แปดหนึ่งครับนี่แปดหนึ่งมีไหมมีครับ ครับ อ่ะผมวงให้ ครับแปดหนึ่ง ห้านะครับ นะครับแล้วก็ นะครับ อะไรนะ อะไรทะเบียนทะเบียนศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับศูนย์เจ็ดหนึ่งนี้บ้านเลขที่ออฟฟิศอาจารย์คือบ้านเลขที่อะไรครับบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ครับ ฝันว่าปิงกัดขาปิงก็แปดขาก็หนึ่งครับนะครับ กัดขาข้างหนึ่งเหรอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฝันว่าขับรถไปกับพี่สาวพี่แล้วรถคว่ำค่ะนะครับทะเบียนรถอะไร ทะเบียนรถอะไรครับทะเบียนรถอะไรนะครับ แฟ้มข้างหลังมีไหมมันมีรวมอยู่นะ บ๊ายบายค่ะนะครับขอพักเบรกกินข้าวก่อนครับ อ่ะบ๊ายบาย